เห็นผัวหนูบ่ ผัวเหีย หาผัวไม่เห็น ผัวเหีย ผัวเหียไปไหนวะ ผัวเหีย ออกไปหาผัวกับบ่ได้มาขึ้นน่ะนะประตูก็เปิดบ่เป็น นอนอยู่ในห้องนั้นพอตื่นมาผัวเหียพี่น้อง ผัวเหียผัวเหียผัวเหีย อยากไปหาผัว ผู้ใดอยู่ทางนอกวะ บอกเจ้า
<coughs>
ช่วงนี้ข้อแหบตัวล่ะ บ่ค่อยได้กินน้ำผึ้งมาแล้ว บอกเจ้า โอ้ย
คอแหบโอ้ยผิดเสียง
บอกเจ้า บอกเจ้า มันบ่ได้ยินเมียแล้วออกไปต้องทำตัวแต่หนักๆเลยเนี่ย บอกเจ้า ก็เปิดประตูบ่เป็นคือมันว่ะ ผัวเหีย ผัวเหีย ผัวมาหาตัวดิ ผู้ใดอยู่ทางนอกน่ะ ผัวบ่ เปิดประตูให้แน่ผัวอยู่ทางนอก แล้วสิจอบเบิ่งดอก ผู้ใดอยู่ทางนอกว่า อืมแม่นผัวกากาอยู่ทางนอกนี่หึ ผัวบ่ มาขึ้นไปไหนมา
กูนี่รับเปิดประตูให้น่าจะเข้าไปทางใน
ฮะ ลิ้นมันก็ลิ้นคือลิ้นคือคือแดงดีแต่ว่า อืม อืมมันผัวบ่ได้ทางนอกน่ะ ผู้ใดน่ะอยู่ทางนอกน่ะว้ายเป็นตาญาติเลยเฮ็ดเป็นตาญาติแท้ผู้ใดน่ะ พ่ออีสาก เห็นผัวบ่โอ้ย ชุกกับบ่เปิดเข้ามาเนาะ
อ่ะพ่อเปิดให้แล้วลูกไป
อืมบักเขาเจ้ามึงไปไสมา มาอีมาทางนอกนี่มา มาทางนอกเลยเร็วๆ มาทางนอกมาทางนอก
โอ้ มันเป็นอีหยังมันห้องหาตะแตกอีหยังเนี่ยทั้งหึ เขาอยู่ทางนอกเบิดมึงไปอยู่อย่างทั้งในนี่อีนี่มันรู้เรื่องกันนี่แม่งแล้วก็มาด่ากูอีก
เออมันเป็นผัวเฮียไปไสที่แท้ๆเจ้าของเฮียตัวนี้เขาเจ้าอยู่ทางนอกเบิดกูอยู่ทางในตัวนี้โอ้ย รับปานตายเมื่อคืนน่ะนะ
แม่ แม่ไปไหนมา โอ้โห นึกว่าแม่หายไปไหนมาแม่ไปรอข้างในมาเหรอ พ่อดูอะไรวะ เปิดประตูไม่ได้เว้ยไม่พูดเห็นประตูไอ้ปะ มันแปลกๆกันเนี่ยแต่ก่อนเปิดได้ยู่ดังออกได้แต่นี่มันออกดันออกไม่ได้แล้ว นี่เขาเอาตรงนี้ดันไว้แล้วเขาจ้างก็ออกไปได้โง่ปึ๊กงูขี้ ไปสวยไปละ สวย
ผู้ใดอยู่ทางนอกน่ะ มาเก่งมากตัวน่ะเออมันจะมาเปิดประตูให้แล้ว
ขอมาจำเอาไว้
เป็นฝูงเลย
ก่อนแน่
<laughs>
มึงถ่ายคลิปกูเปล่า
สวยค่ะ
เอ้ยมาข้างนอกมันร้อน
ผัวเฮียมื้อนี้
ร้อนก็ยังข้างนอกนะ
ผัวบ่ได้เฮียดอกที่แท้ๆกูเฮียเองกูไปนอนทางในเขาเจ้าอยู่ทางนอกเบิด
เฮ้ย